ครับเมื่อเรา Copy เว็บไซต์ ของบริษัทมาไว้ที่หน้าจอหลักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเข้าไปเช็คสายงานกันครับ เริ่มตั้งแต่เราก็ เข้าไปที่ แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของบริษัทก่อนนะครับ Rich หนึ่ง สอง เก้า ครับ แตะเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นมาให้เข้าสู่ระบบสมาชิกครับ เราก็ใส่รหัสสมาชิกของเรา ใส่ รหัสสมาชิกนะครับ ใส่ password password ก็ถ้ายังไม่แก้ไขอะไรก็เป็นเลขบัตรประชาชนของแต่ละคนครับ สี่ ตัวท้ายสุดนะครับ แล้วก็ใส่ security code security code นี่ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เป็นรหัส ของความปลอดภัย เราก็ใส่ไปตามเลขที่ขึ้นมาครับ พอใส่เลขเรียบร้อยแล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบครับ ก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาเป็นผัง องค์กรของเราครับ ทีนี้เราจะดูผังองค์กรนะครับ เราเช็คได้หลายๆอย่าง ก็จะมีเมนูอยู่ทางด้านซ้ายครับ มีตั้งแต่หน้าแรกข้อมูลส่วนตัวสมัครสมาชิกผังงาน ทีมงานแนะนำวันนี้เราจะ ให้เช็ควิธีการเข้าผังงานของครับ ก็โดยแตะไปที่ผัง binary นะครับ โอเคครับ ก็จะมีรหัสเราขึ้นมาในผัง binary เราก็ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีชื่อเราขึ้นมาแล้วก็ทีมงานซ้ายขวา แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการ เข้าสู่รหัส ของตัวเอง เช็คคะแนน ครับเช็คองค์กรเช็คสายงานได้ วันนี้เอาเอาแค่เฉพาะเรื่องเข้า เช็คสายงานก่อนครับ หลังจากเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออกจากระบบครับ ก็ออกจากระบบเรียบร้อยครับ